อันนี้มัน100
150
150บ่ แล่นได้ฮอด108บ่
ฮะ
แล่นว่าคันได้180บ่
โอ้ยบ่ฮอดเดี๋ยว130นี่ก็ปานใดแล้ว <laughs> ไปแล้ว กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้านอีกแล้วครับเป็นพ่อบ้านซิ่งแล้วนะครับ พอดีวันนี้เรามีโอกาสเหมาะเจาะ ได้ PCX นะครับ PCX 150 มา ทดลอง top speed นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะได้เท่าไหร่อันนี้คือเดิมเดิมทุกอย่าง ไม่มีตกแต่งอะไรเลยนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปหรือเปล่ามันเป็นแบบ ไม่มี เป็นกุญแจไอเนี้ยแบบเนี้ย ที่ไม่มีที่เสียบอะ ไม่แน่ใจว่าปีไหนเหมือนกันน่าจะเป็นปีล่าสุดก่อนจะไปเป็นตัว160อะ อันนี้พอดีได้โอกาสก็เลยนี่ลองเลย ก็เดี๋ยวสำหรับเวฟ125ก็ผมยังหารถไม่ได้เลยนะครับว่ามันจะ <laughs> หายากมากเลยแถวบ้านผมไม่ค่อยมีคนขี่แล้ว ส่วนมากก็มีแต่เวฟ110i เงี้ย R15 RM slash ไปเงี้ย เวฟ125ไม่ค่อยเห็นเลยขนาดโซนิกผมว่าจะหามาทำก็ยังไม่เจอเลยไม่ค่อยมีคนขี่เท่าไหร่หายากมาก เดี๋ยวถ้าผมหาได้เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคันเลยง่ายว่าไม่เกิน150 ซีซีนี่ ผมจัดได้หมดอะแต่ถ้าเกินนั้นก็คือคงไม่มีถนนวิ่งละ เพราะอันนี้ผมวิ่งแค่ระยะทางแค่กิโลนิดๆโอเคเดี๋ยว อันนี้น่าจะเหมาะนี่แหละต้นโค้งเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรอบตัดเอาไม่ใช่ไม่มีเกียร์นะ <laughs> อันนี้เรา จะเปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวให้รถคัน เขียวๆไปก่อน เดี๋ยวให้เขาไปไกลๆก่อน PCX 150 รอสักครู่นะครับ รอถนนว่างก่อน อันนี้ผมกะว่าจะหมอบไปสักเนี่ยประมาณนั่นแหละ1 กิโลถึง2 กิโลนั่นแหละ อ้าว110ไปแล้ว โอเคไปกันเลย ไป ตัดนะครับ รอบตัดอยู่ที่100ประมาณ121 122ตัดแล้ว ถึงหมอกไฟก็ตัดนะครับ ตัดแล้วครับไม่ขึ้นแล้ว122 120 121เนี่ย ตัดนะครับ ก็คือถ้า ได้ไปใส่ความ17อะไรมันน่าจะแรงกว่านี้อยู่ อันนี้คือรอบตัดเลย ตัดนะครับไหลไปไม่ได้เลยรอบตัด เดี๋ยวต้อง รอเจ้าของรถขอไป ทำรถมาใหม่ก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คืออันนี้ก็สรุปก็ตัด ที่122ครับสุดๆเลย122 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS ก็ชมกันเอาเองนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็คือตัดที่122ไม่ไหลต่อเลย โอเคครับสรุปว่า ถือว่าแรงอยู่นะ ออโต้รอบตัดเนี่ย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละ สั้นๆนะครับสั้นๆห้วนๆได้ใจความครับ พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอครับเดี๋ยวเป็นโควิดเอ้ยไม่ใช่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีรถยี่ห้อไหนมาเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของรถคันถัดไปนะครับว่าผมจะเอารุ่นไหนมา